สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ <laughs> สิถามพี่น้องว่า พวกหูด พวกติ่งเนื้อ พวกขี้แมงวัน พวกไฝอิหยัง พี่น้องเซากันหรือยัง <laughs> ฮะ <laughs> พวกขี้กระตงกระตอดอิหยังเนี่ย <laughs> มื้อนี้ก็สิเอามาอีกวิธีหนึ่งนะพี่น้อง ที่เพื่อเป็นวิธีเลือก เพื่อเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง ผู้ใดเหมาะอันใด ผู้ใดสะดวกอันใด พี่น้องก็ใช้อันนั้นเนาะ นี่มันมีหลายวิธีหลายนั่นคือว่านั่นแหละ <laughs> เอานี่สิเอามานำเสนออีกวิธีหนึ่งเพื่อให้พี่น้องได้เลือกใช้เนาะ <laughs> นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายและดีที่สุดเนาะพี่น้อง อันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่รักผิวรักเนื้อ บ่อยากให้เนื้อมีตำหนิ บ่อยากให้ผิวมีตำหนิอะนะ <laughs> นะครับ คือเฮ็ดแล้วบ่มีรอยแผลเป็นจังซี่พี่น้องเนาะ สำหรับผู้ที่มีผิวเนื้ออ่อนไวว่ะ <laughs> แล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งแต่ละขั้นตอนเด้อพี่น้อง สีอีสานบ่เจ้าสิบอกให้แบบง่ายๆเลย <laughs> บ่ยาก บ่ยาก <laughs> เบิ่งดีๆ เพื่อความเข้าใจ เพื่อการที่สิได้เฮ็ดตามได้ง่ายนะพี่น้อง นี่คือบักกอ หรือว่าปาปายา หรือว่าบักกล้วยเตด <laughs> นะครับ บัดที่นี่เฮาตัดนะพี่น้อง ตัดขั้ว ตัดหม่องใดมันก็ได้ ตัดกลางลูก ตัดอิหยังมันก็แล้วแต่ แล้วแต่พี่น้องสิตัด เห็นบ่ ยางมันสิผุดออกมานะพี่น้อง ยางมันน่ะ นะ หรือว่าเฮาสิทิ่มเอาจากหน่วยมันเลยก็ได้พี่น้อง เบิ่งนะ มันสิ นี่ ไอ้ยางมันสิปูดออกมาสิพี่น้องเนาะ เฮาทิ่มเอาเลยนี่ จังซี่นะครับ บัดทีนี้เฮาแตะเอานี่พี่น้อง หน่อยๆ แตะเอานิดนึง แล้วก็ไปทิ่ม ไปทิ่มตาม อาจสิเป็นขี้แมงวัน ไฝ หรือว่าไอ้ติ่งเนื้อเนาะ ไอ้เนี่ย หายบ่มีแผลเป็นพี่น้อง หายนี่ผิวเรียบเนียน สวยงามคือเก่า <laughs> นี่เด้อ วิธีใช้ไม้จิ้มแข้วกับบักฮุ่ง <laughs> แล้วก็มาแตะเอายางมันนะพี่น้อง แตะเอาเลย ความจริงเอาปล่อยให้มันเป็นเหนียวๆจักหน่อย ให้มันแห้งๆจักหน่อยนะพี่น้องนะ มันจังสิติดปลายไม้จิ้มแข้ว แล้วเฮาก็ไปแตะ แตะตามขี้แมงวันตุ่มน้อยๆ ติ่งเนื้อน้อยๆนะพี่น้อง แตะๆไว้ อาทิตย์เดียวคือกัน เวลาอาทิตย์เดียวคือกัน บ่ยาก <laughs> อันนี้ดีกว่าบ่แสบบ่ฮ้อนเนาะ <laughs> นี่เฮาแตะยามใดก็ได้พี่น้อง แตะได้ทุกเวลาเนาะ บ่เกี่ยวกับก่อนหรือหลังอาหาร <laughs> นะครับ แล้วก็เวลาอาบน้ำก็ล้างปกติ แล้วก็มาแตะตามปกติคือเก่าพี่น้อง บ่ยาก หาย <laughs> นี่ บัดทีนี้เรื่องเล็บขบอีกพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้อีหยังนี่ <laughs> นี่ สารส้ม ก่อนสิเอาไปเฮ็ดรักษาเล็บขบก็ทาขี้ตะแลก่อนก็ได้ <laughs> นะครับ หรือว่าไปซื้อมาแต่ไสก็ได้ แค่สารส้มซื่อๆ นะครับ จากเฮาได้สารส้มมาแล้วเนาะพี่น้อง เฮามาทุบ ทุบ ทุบให้มันจังซี่พี่น้อง ให้มันละเอียด ละเอียดยิบเลย นี่ เฮ็ดให้มันละเอียดยิบเลยแหละเนาะ โดยการที่เอาหยังบดๆ ก็ได้ มันนี่บดง่าย ขออภัยหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่เอาเพื่อความเข้าใจเนาะ ก็ต้องจังซี่ เอาตีนมาให้เบิ่งนี่ บัดทีนี้เฮาถ้าเล็บขบ เฮาพยายามแคะให้มันเป็นฮูนะพี่น้อง เป็นหม่องเป็นอีหยังไว้นะ บัดทีนี้เฮาก็สิเอาสารส้มที่เฮาบดแล้วนี่ บดละเอียดเนาะ บดละเอียด เฮาโหยเข้าไปเลย โหยเข้า โหยเข้าไปไว้นี่ เฮ็ดยามมื้อแลงก่อนนอนนะพี่น้อง จักอาทิตย์หนึ่งก็หายได้คือกันเนาะ เฮ็ดก่อนนอน เฮ็ดแล้วก็นอนเลยนั่นน่ะนะ หายครับ ภายใน 1 อาทิตย์หายกันเล็บขบ <laughs> เห็นบ่ครับ วิธีรักษาแบบพื้นบ้านเฮา มันง่ายแต่ว่าเห็นผล 100% ได้คือกัน บ่ต้องไปหาหมงหาหมอ บ่ต้องไปเสียตังค์ <laughs> ไปหาหมงหาหมอเขาก็บอกให้ผ่านั่นแหละ เสียตังค์บ่ล่ะ <laughs> บ่มีดอกคำว่าฟรี <laughs> จังซี่ดีกว่า <laughs> ก็นี่แหละครับ ภูมิปัญญาแบบบ้านเฮา บ่ว่าเรื่องสมุนไพร บ่ว่าวิธีรักษาอหย่างต่างๆ แบบเบสิกบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง แบบภูมิปัญญาเนาะ บ่น้อยหน้ายาแผนปัจจุบัน บ่น้อยหน้าโรงพยาบาลใดๆ ทั้งสิ้น <laughs> อีสานบ่เจ้าคือช่องยูทูบเกี่ยวกับสมุนไพร เป็นช่องที่ดีมีประโยชน์ ต้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ สวัสดีครับ